บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เตือนฉัน อี พี นี้ เรื่องราวของการใช้ชีวิต ที่เรามีชีวิตอยู่ถึงในช่วงเช้าของอีกวันหนึ่ง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ไม่มีวันใดที่ผู้เป็นบ่าวตื่นขึ้นมาในยามเช้า นอกจากจะมีมลาอิกะฮ์สองท่านลงมา ท่านหนึ่งจะขอพรว่า ข้าแต่อัลลอฮ์ขอพระองค์โปรดทรงทดแทนให้แก่ผู้ที่บริจาคทานด้วยเถิด ส่วนอีกท่านหนึ่งจะขอพรว่า ข้าแต่อัลลอฮ์จะขอพระองค์โปรดทรงทำให้เรื่องทรัพย์สินของผู้ที่ไม่ยอมบริจาคหมดไปด้วยเถิด ดังนั้น การที่เราตื่นขึ้นมาในยามเช้า การที่เราไม่ได้บริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะทรงให้ทรัพย์สินตรงนั้นหมดไป และหากว่าเรานั้นได้บริจาคในยามเช้า อัลลอฮ์ก็จะทรงโปรดประทานให้แก่ผู้ที่บริจาคทาน ทดแทนสิ่งอื่น ที่เป็นความดีงามให้กับบ่าวของพระองค์ หะดีษนี้บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม